The Rapper ประเทศไทย รายการประกวดร้องเพลงแนวแร็ปฮิปฮอปจากประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จสุดๆ
ฉันกำลังเข้าสู่บริการและฝากหัวใจ ลงทะเบียนเอาไว้โทรเอากลับไป
เมื่อเวียดนามซื้อลิขสิทธิ์ไปทำใหม่ในชื่อ Rap Viet
Tiểu thơ tinh tình tinh tế tự tâm tất thật thà thẳng thắn thôi thì tôi tơ tưởng tương tư thao thức thầm thích thầm thương.
เรียกได้ว่าถล่มทลายเป็นรายการประกวดร้องเพลงที่ไวรัลสุดๆ มีเรตติ้งสูงที่สุดในเวียดนามมาจนถึงปัจจุบัน
Từ từ tôi tính toan tan tỉnh tỏ tình tôi tâm táp thơm tho tóc thì thẳng tắp tức tốc tiên tê trước thèm thấp thỏm thôi thóp tim thì thà tình thịt thẹn thùng tiếp.
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวงการแรปเปอร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ที่ไปถึงตัว ผมจะดำแต่การกัดทำผมสีชมพู
The Rapper เป็นรายการประกวดร้องเพลงแนวแรปฮิปฮอปผลิตโดยบริษัท Workpoint Entertainment และบริษัทโต๊ะกลมโทรทัศน์ออกอากาศทางช่อง Workpoint มี 4 ซีซั่นตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2021 จำนวนมากกว่า 60 episode
PMC หรือว่าผู้จับลงไม่จับรับแต่ก่อนที่ก็โดยจริงก็จะมาวิ่งที่นอนใจ
โดยรูปแบบของรายการ The Rapper ของประเทศไทยก็จะมีอยู่ 4 รอบ นั่นก็คือ รอบแรก Audition ผู้เข้าแข่งขันขึ้นแสดงต่อหน้าคณะกรรมการและโค้ช จากนั้นโค้ชแต่ละคนก็จะมีปุ่ม Push Button หรือปุ่มดึงเข้า ถ้าหากมีโค้ชหลายคนกดปุ่ม สิทธิ์ในการเลือกทีมก็จะตกไปอยู่กับผู้เข้าแข่งขันว่าจะอยู่ทีมของใคร
เกลี่ยไม่ได้กับว่า off the book เวลาดูคนพยายาม
รอบที่ 2 รอบ Battle ผู้เข้าแข่งขันในทีมตัวเองจะต้องฟาดฟันแข่งกันเอง โดยโค้ชจะเป็นคนเลือกว่าใครเหมาะสมที่จะผ่านเข้ารอบนี้ไป รอบที่ 3 Payoff ผู้เข้าแข่งขันที่ชนะรอบ Battle ต้องเผชิญหน้ากับผู้เข้าแข่งขันจากทีมอื่น โดยโค้ชและคณะกรรมการจะร่วมตัดสินว่าใครผ่านเข้ารอบ และสุดท้ายคือรอบ final ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านมาจะต้องแสดงความสามารถในรอบสุดท้าย และผู้ชนะในรอบนี้ก็จะได้รับตำแหน่ง The Rapper พร้อมรางวัลสุดยิ่งใหญ่
แค่จะสปีดกูได้คิดว่าในชีวิตได้มันก็คิดและอดีตจะไม่เป็นจุลไม่เป็นผิดก็ยังทำเลยที่รักไม่เป็นไปไม่ผิดผมมันลองมาโดยได้ไหม
ในขณะที่รายการ The Rapper ของประเทศไทยกำลังบูม จากนั้นไม่นานในปี 2020 สื่อดังจากประเทศเวียดนามก็ได้บินลัดฟ้ามาดูงานซื้อลิขสิทธิ์รายการ The Rapper นำไปทำใหม่ในรูปแบบรายการในภาษาเวียดนามภายใต้ชื่อ Rap Viet
Truyền hình được chờ đón nhất năm nay, Rap Việt.
โดยของเวียดนามนั้นก็จะมีการปรับรูปแบบให้เข้ากับวัฒนธรรมและความนิยมของคนเวียดนาม แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงรูปแบบ original ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบ The Rapper ของไทยและเวียดนามคร่าวๆนั่นก็คือจำนวนโค้ชมี 4 คน รูปแบบการเลือกทีม Rap Viet มีกรรมการหลักช่วยตัดสินในการเข้าทีม ส่วน The Rapper Thailand ผู้เข้าแข่งขันเลือกทีมเอง การผสมผสานวัฒนธรรม โดย Rap Viet ของเวียดนามมีดนตรีพื้นเมืองของเวียดนามบวกกับการแรป
Việt Nam, Việt Nam, khi phách lớn không cúi đầu đó người Việt Nam, luôn nồng nàn tình yêu nước đó người Việt Nam không bàn nước.
ส่วนของประเทศไทยนั้นมีการใช้ดนตรีไทยในบางส่วน และจำนวนรอบก็มี4รอบเท่ากัน
Em là thiên tài.
Sao bạn xúc động dữ vậy?
Từ lúc em mới bắt đầu rap, em đã hy vọng có một chương trình như thế này. Đây cũng
Rap Viet ที่เวียดนามเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม กลายเป็นปรากฏการณ์สำคัญในวงการบันเทิงของเวียดนาม โดยเฉพาะวงการฮิปฮอปของประเทศ ด้วยการดึงดูดผู้ชมทุกเพศ ทุกวัย และการเปลี่ยนภาพลักษณ์ทัศนคติต่อเพลงแรปของสังคมเวียดนามอย่างชัดเจน
Hồ Chủ tịch muôn năm có giống cháu tiền hay là cố gắng để phát triển đất nước qua muôn năm. Xin gửi lời cảm ơn, xin quên mình, xin được cúi đầu trước khó khăn vất vả.
นอกจากนี้เรื่องเรตติ้ง Rap Viet มีเรตติ้งที่สูงที่สุดของรายการโทรทัศน์ด้านดนตรีของเวียดนาม โดยเฉพาะในตอนที่เปิดตัวและรอบชิงชนะเลิศทำสถิติยอดผู้ชมทะลุล้านคน ถ้าหากดูจากยอดวิวใน YouTube ของช่อง V Channel อันดับต้นๆรายการยอดฮิตนั่นก็คือ Rap Viet มีการติดอันดับยอดนิยมไปหลายเทปเลยทีเดียว ยอดวิวไม่ต้องพูดถึง 33 ล้านบ้าง 31 ล้านบ้าง 26 ล้านบ้าง บางตอนมียอดวิวเกิน 10 ล้านวิว ภายในเพียงแค่ 1 วันถึง 2 วันเท่านั้น นี่ยังคงไม่นับรวมแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอื่นๆ และเรตติ้งทางรายการทีวีที่ถล่มทลายมหาศาล และรายการ Rap Viet ได้รับรางวัลจากหลายสถาบันในเวียดนาม เช่น รางวัล Best TV Show และรางวัล Best Music Program
Tiểu thơ tính tình tinh tế tự tâm tất thật thà thẳng thắn thôi thì tôi tơ tưởng tương tư thao thức thầm thích thầm thương từ từ tôi tính toán.
นอกจากนี้ยังมีการยกย่องว่าเป็นรายการที่ช่วยเปลี่ยนโฉมวงการบันเทิงของเวียดนามครั้งใหญ่เลยทีเดียว ปัจจุบัน Rap Viet ของเวียดนามก็เพิ่งจะจบซีซั่นที่ 4 ไปเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมปี 2024 ยอดดูใน YouTube ก็ 6 ล้านวิวเนาะๆยังไม่รวมแพลตฟอร์มอื่น ซึ่ง Rap Viet ไม่ได้เป็นเพียงแค่รายการแข่งขันร้องเพลงแรปเท่านั้น แต่ยังผลักดันทำให้วงการฮิปฮอปของเวียดนามเติบโตและเป็นที่ยอมรับในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ชื่นชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่า อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ และขอบคุณทุกคนที่ได้เสียสละเวลาเข้ามาดูคลิปนี้ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ